แกงเห็ดถอบใส่ใบมะเม่าเจ้านี่ หน้าตาน่ากินขนาดเลย วันนี้นี่ได้กินของลำแน่นอนเจ้านี่นะดู แกนใหญ่ๆอี้เขาก็จะเอามาปาดเกิงเนาะดู อันนี้เห็ดถอบนุ่มหรอ
เต้นเนาะออกไม้ออกไม้เต้นน่ะเนาะ
หอมอ่ะเนาะเนาะ เนาะออกใหม่แต่ๆเลยน่ะในเห็ดถอบนุ่มเจ้า พอเฮาต้มมาสักกามน้ำแกงเดือดเฮาก็ตามด้วยใบมะเม่าลงเลยเจ้านี่ สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกินดูปลาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้อีแม่เปิ้นจะแกงเห็ดถอบใส่ใบมะเม่าสูตรพื้นบ้านลำๆเนาะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมเปิ้นๆก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันกับน้อเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ได้ไหม
นี่เจ้าไผฮู้จักพ่องนี่ อันนี้เจ้าใบมะเม่าเนาะใบมะเม่าที่เปิ้นเอาใส่กับแกงเห็ดถอบนะเจ้า มันจะออกรสส้มๆนะแม่เนาะใบนี้นะ
อืม รสส้ม
คนเมืองเปิ้นจะแกงใส่ใบมะเม่าอีเจ้า มันจะออกรสเปรี้ยวๆลำๆเจ้า
ก็แกง
หรือว่าจะใส่อย่างก็ยอดส้มปล่อยเนาะยอดมะขามนะแม่เนาะ
อืมได้หมดอะ อืม
นี่ถ้าไข่มีก็ใส่ยอดส้มปล่อยยอดมะขาม ใส่ยอดส้มปล่อยก็ลำแต่ส่วนมากเปิ้นจะแกงใส่ใบนะเจ้า
ใส่ใบ ใบมะเม่า
ใบมะเม่าอีนะเจ้านี่นี่เสร็จแล้วเขาก็จะตัดใบมะเม่าอีตัวนะเจ้านี่ เอากบกบกบกันแล้วก็ตัดให้มันเป็นบริมซิมสีเนาะผมใส่เป็นใบเลยก็แม่
ใส่ก็ได้
ใส่ก็ได้
แต่ตัดอีมันนั่นเนาะนี่ดิ
อ๋อมันมันน้อยมันย่อยดีเนาะ
มันอืม มันย่อยดิ
มันย่อยดีเจ้าเพราะว่าเขาจะแกงว่าก็นักไอ้เตยปอผมจะได้ซื้อมานักเนาะ อีปอเพิ่นได้เห็ดถอบมานี่อีแม่เปิ้นก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยหมดละ อีแม่เปิ้นว่าหอมอยู่อะเห็ดถอบใหม่กันแม่นะ
อืมหอมหอม
นี่หอมหอมว่ะพอดีเปิ้นไปแอวมาเจ้าเปิ้นก็เลยซื้อเห็ดถอบมาให้อีแม่แกงเนาะ หมดนี่นี่สามร้อยว่ะช่วงต้นฤดูเนาะก็จะแป้งหน่อยนะเจ้า นี่ใส่ใบมะเม่าของเฮา แล้วก็นี่นะเจ้าก็จะมีจ้าไคร้หอมขาวหอมแดงพริกเนาะ ใส่เกลือกับจ้าไคร้ลงไปตำก่อนเจ้า
ใช่
ตามด้วยหอมขาวเจ้า
หอมแดง
หอมแดงเจ้า ตามด้วยพริกเจ้า นี่เราใส่พริกแห้งเนาะ ตามด้วยกะปิเจ้า นี่เจ้าอีแม่เปิ้นเอาพริกแกงที่ตำมาลงในหม้อละ เสร็จแล้วก็เทน้ำล้างโคกลงไปเจ้า
ใส่น้ำล้างโคกลงไป
นี่ เติมน้ำปลาร้าต้มสุกลงไปหน่อยหนึ่งเจ้า แกงเห็ดต้องมีน้ำห้าว่ะอีแม่เปิ้นว่าเนาะเหมาะๆเนาะวันนี้หนา นี่เจ้านี่ แกนใหญ่ๆอี้เขาก็จะเอามาปาดเกิงเนาะดู ปาดเฉพาะแกนใหญ่นะแม่เนาะ แกนน้อยนี่จะบ่ปาดเนาะ
แม่น
เพราะว่าแกนน้อยนี่มันเกี่ยวตับแตบตับแตบ เห็ดถอบนุ่มอยู่นะเจ้านี่นะเห็ดถอบนุ่มก็คือตังในมันจะขาวๆเนาะ ถ้าเกิดว่าตังในมันดำนี่นะมันจะเห็นเห็ดถอบเท่าละ อันนี้เห็ดถอบนุ่มหรอ
อืมเต้นเนาะออกไม้ออกไม้เต้นเนี่ยเนาะ
หอมอ่ะเนาะเนาะ เนาะออกใหม่แต้ๆเลยนะในเห็ดถอบหนุ่มเจ้า วันนี้ช่วงนี้มันเป็นเดือนแปดเนาะเห็ดจะออกเจ้าเห็ดถอบนี่จะออกละ อีป้อเปิ้นไปแอวมาวะก็เลยซื้อมากินวันนี้นะ เนาะกินปองปีปองเดือนเนาะนี่นะ
ฝน ฝนมันเปิ่นมันลงเจ้า
เออ เนาะเห็ดถอบหนุ่มๆขาวๆอีเลยเจ้า นี่เจ้าน้ำแกงเดือดแล้วเราก็เทเห็ดถอบลงมาเลยเจ้านี่ดู นี่เจ้าเสร็จแล้วก็ตามด้วยใบมะเม่าเนาะพอเราต้มมาสักกามน้ำแกงเดือดเราก็ตามด้วยใบมะเม่าลงเลยเจ้านี่ หม้อโคเลคิงตัวนี้นะเจ้าทำให้อาหารสุกเร็วมากๆเลยเนาะถ้าเพื่อนๆสนใจก็แอดไลน์โคเลคิงช็อปตามด้วยโค้ด แอล เค ดี หนึ่งร้อยเพื่อนๆจะได้ส่วนลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเจ้า นี่เจ้าตอนนี้เริ่มสุกละเราก็ปรุงเครื่องเติมแป้งหวานลงมาเจ้า หม้อโคเลคิงตัวนี้นะเจ้าร้อนเร็วมากๆเลยเจ้าทำให้ประหยัดแก๊สและประหยัดเวลาเจ้าตังในเปิ้นก็ยังเคลือบกรีนชิลเนาะทำให้อาหารบ่ติดหม้อด้วยนะเจ้านี่เจ้าเรียบร้อยแล้วอีแม่เปิ้นก็จะชิมพอให้กำก่อนเนาะ ว่าจับหรือยัง อืมเป็นไง นี่เจ้าอีแม่เปิ้นว่าจางเกลือนิดนึงว่าเติมรสดีลงมาเจ้านี่จะใส่เกลือนักมันก็จะเค็มเนาะก็เลยเติมรสดีให้หน่อย ภายในหม้อนะเจ้าตังก้นเปิ่นก็ยังเป็นลายดอกพุดเนาะทำให้อาหารนี่บ่ติดหม้อเลยนะเจ้านี่เจ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันเนาะนี่หลังจากเติมรสดีเข้าไปหน่อยนึงเจ้ามันถึงจับอันนี้นะ อืม
อืมเหมาะเว้ยแกงเห็ดถอบเหมาะ
อืม
มันบ่เหมาะราคามันเฮ้ย
<laughs> นี่เจ้าเรียบร้อยละ
มันบ่เหมาะราคาราคาแพง
นี่เจ้าเรียบร้อยละตักใส่ถ้วยแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้าแมลงนี่เนาะแกงเห็ดถอบลำๆเจ้าใส่หม้อโคเลคิงนี่จับพอดีเลยเนาะหม้อตัวนี้นะเจ้าได้ประมาณหนึ่งลิตรพอดีเนาะนี่ ควันกุนๆฮ้อนๆเลยเจ้าแกงเห็ดถอบลำๆเนาะวันนี้นะแกงเห็ดถอบใส่ใบเมาเจ้านี่หน้าตาน่ากินขนาดเลยวันนี้นี่ได้กินของล้ำแน่นอนเจ้านี่นะดูพอควันละฮ้อนควันจุ้งๆเลย